วันนี้นะครับผมน่าจะพาทุกคนนะครับมาสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับด้วยการสร้างรายได้หาเหรียญของ DogeCoin นะครับแบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนนะครับแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับแอปอะไรมีวิธีการสร้างรายได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้เราจะมาหาเงินนะครับกับแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะหาเงินเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็ถอนเงินเป็น Bitkub เนาะ หรือจะถอนเป็น Binance ก็ได้ Faucet Pay ก็ได้นะแต่ว่าผมเลือกเป็นของ Bitkub เนาะ และผมก็ได้รับเหรียญเข้ามาวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้คือของล่าสุดนะ ผมก็ลืมรีวิวไปทุกคนนะ ผมก็เลยลืมอัปเดตให้กับท่านผู้ชมนะ ก็เลยนะครับมาอัปเดตในส่วนของวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้วทุกคนนะ ก็เกือบเกือบสิบวันแล้วนะครับ ก็ได้รับเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีด้วยกันตรงนี้นะ ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสองหนึ่ง บาท เอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่ง DogeCoin นะ หนึ่งจุดหกสอง DogeCoin ด้วยกันเนาะอ่าผมแลกไป สาม ครั้งแล้วนับนี่ทุกคนเนาะ แต่ว่าทำไมครั้งนี้ถึงได้เยอะกว่าในครั้งที่แล้ว เพราะว่าผมแลกตอนที่ราคา DogeCoin นั้นมันดิ่งลงนะ ก็คือราคามันถูกนั่นเองนะ ถ้าเราน่าจะแลกเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะผมแนะนำนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามเว็บไซต์ไหนก็ตามที่มีการแลกเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีให้เราเลือกแลกตอนที่ราคามันถูกลงนะครับ อ่า อันนี้คือเทคนิคเนาะ โอเค อันนี้คือแอปอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Doge Master Earn Cash นะครับ จากค่ายของ B C H A D S นั่นเองนะครับ ก็ค่ายนี้นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของค่ายของเขาเนาะ ก็แอปนี้นะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับการหารายได้จากเกมนะครับ อ่า นี่คือในส่วนแพลตฟอร์มเนาะ มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบเค หรือประมาณ หนึ่งหมื่น ดาวน์โหลดนะครับ ยังไม่มีรีวิวนะ ผมก็ไม่ได้ให้รีวิวอีกในส่วนของแอปนี้เนาะ ก็นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดแอปนี้กันเลยนะครับ อ่า อันนี้คือในส่วนของการเชิญเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ นี่ทุกคนเนาะ ผมถอนไปนะจำนวนอยู่ด้วยกันนะสามครั้งด้วยกันเนาะ ครั้งแรกผมถอนนะครับ วันที่ห้าไม่ใช่เด็วันที่ ยี่สิบนะเดือนพฤษภาคมนะ ก็ได้รับเงินมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ครั้งที่สองถอนไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เดือนพฤษภาคมได้รับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะ เดือนพฤษภาคมเนาะ ครั้งที่สามถอนไปวันที่ สิบหก มิถุนายน เงินเข้ามาเหรียญเข้ามาวันที่ สิบหก มิถุนายนเลยทีเดียวตรงนี้นะ ก็ได้รับเหรียญจริงๆนะครับ ก็เหรียญเข้าไวมากนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างรายได้นะครับ วิธีการของเขาคือการเล่นเกมนะครับ แล้วก็การทำ offer นะครับ แล้วก็การ scratch การดูวิดีโอนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือหน้า home เนาะสำหรับคนที่สนใจอยากลองเล่นแอปนี้นะ ผมจะแปะลิงก์นะครับ การดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ และ ลิงก์สอนวิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้แบบละเอียดที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้คือ notification นะครับก็คือเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนของแอปนะครับนี่ทุกคนนะผมก็ถอนไป เขาก็บอกนะว่า your earning is high now and we change referral system please visit our Facebook our อันนี้คือเกี่ยวกับการแชร์การเชิญเพื่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปรับนะในส่วนของการหาเงินด้วยการกดเกมเลยเนาะเกมก็จะมีหลาย ๆ เกมเนาะแต่ว่าอันนี้มันมีวิดีโอโฆษณาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเราดูวิดีโอโฆษณาอันนี้ให้จบก่อนนะครับ หลังจากที่เราดูจนจบแล้วนะเราก็ไปเล่นเกมนะก็จะมีเกมอยู่ สี่ เกมด้วยกันนะครับ เกมแรก Moto เอ็กซ์ สาม เอ็ม นะครับได้มาอยู่ที่ หนึ่ง คะแนนจากการเล่นเกมเนาะ Play and earn up to สิบ coin นะครับอ่า Connect Classic นะก็เล่นไปรับไปครั้งละอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง คะแนนด้วยกันนะครับ Bubble Wood นะก็เหมือนกันเลย แล้วก็ Bubble Tower นะครับก็เหมือนกันเลยคือ หนึ่ง คะแนนเนาะก็อันนี้คือจากการเล่นเกมนะครับ ต่อมาจากการ spin นะครับ อ่า อันนี้คือจากการหมุน spin เนาะ ก็จะมี coin ตรงนี้นะครับ ก็ spin ตรงนี้ได้หนึ่งครั้งนะ ก็ลองกดเข้าไปนะครับ อ่า spin ไปเนาะ มาดูกันว่าได้รับมาอยู่ที่กี่คะแนนนะครับ แทนแทนแทนรับไปอยู่ที่ สี่ คะแนนด้วยกันนะ Congratulation ก็กดโอเคไปเนาะ ถ้าเราอยากหมุน spin ต่อนะ ก็ให้เรานะไปดูวิดีโอนะครับ อันนี้คือวิดีโอเด้งเข้ามาหลังจากที่เราได้ทำการรับเหรียญไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเราจะหมุนต่อนะ เราต้องไปดูวิดีโอหนึ่งครั้งถึงจะสามารถหมุนต่อได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ และต่อมาคือ referral task นะครับนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนแล้วก็เป็นภารกิจเนาะ ก็ผมทำภารกิจสำเร็จแล้ว สาม อันคือ done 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 อันนี้นะครับก็คือเชิญ ห้า คนรับไป สองร้อย คะแนน เชิญ สิบ คนรับไป สี่ร้อย คะแนน เชิญ ยี่สิบ คนรับไป หนึ่งพัน คะแนนนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ยังไม่จบอันนี้คือเชิญอีก ห้า คนจะครบ ห้าสิบ คนก็รับไปอยู่ที่ สามพัน คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาก็คือวิดีโอก็เป็นการรับชมวิดีโอนะครับตรงนี้เนาะ แต่ว่าที่จริงคือมันไม่ใช่รับชมวิดีโอหรอก มันจะมีภารกิจย่อยในส่วนของเมนูนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นภารกิจอะไรกันนะครับ นี่ทุกคนนั่นก็คือมันไม่ใช่ดูวิดีโอหรอกแล้วมันเป็นในส่วนของภารกิจของการทำ survey หรือการทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ก็จะได้คะแนนเยอะนะ ก็คือตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย คะแนนขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็คือเป็นภารกิจเกี่ยวกับการทำ offer เนาะ offer ก็อ่ะดูทุกคนนะทุกทุกครั้งที่เรากดเมนูไปก็จะมีวิดีโอให้เราดูโฆษณาไปเนาะก็แอปก็ได้ตังไปส่วนเราก็เสียเวลาไปตรงนี้นั่นเองนะก็รำคาญเหมือนกันตรงนี้นะครับ เพราะว่านะครับผมตรงนี้คือเพราะว่ามันมี ad เยอะเกินเนาะเราก็ไม่ต่อเนื่องนะครับในส่วนของการเล่นเกมผมก็มักจะไม่ค่อยเล่นแอปที่มันมีโฆษณาเยอะเกินไปนะครับผมนั่นก็คือมันทำให้เรานั้น ขัดต่ออารมณ์ของเรานั่นเองนะอ่าอันนี้คือ offer นั่นคือเป็นในส่วนของอ่างานในส่วนการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับการทำ survey หรือแบบสอบถามนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยแอป offer เนาะส่วนอันนี้คือ Visit Earn ก็คือเป็นการรับชมในส่วนของ เว็บไซต์นะ Visit Earn www คือเว็บไซต์แล้วก็จะได้รับในส่วนของแต้มเข้ามา และการ scratch นะก็คือเป็นการ scratch เดี๋ยวเรากดเข้าไปนะครับ อันนี้คือการ scratch เนาะ your today scratch เขา to สิบ ครั้งด้วยกันเนาะ อ่าผมก็ scratch ไปนะครับอ่าได้รับมาอยู่ที่ สี่ คะแนนนะครับอ่าเราแค่ scratch อย่างเดียวก็รับไปแล้ว สี่ คะแนนก็กดโอเคไปนะครับ โอเคทุกคนนะเราก็ scratch ต่อได้นะครับ ก็สามารถ scratch ได้ สิบ ครั้งต่อวันเนาะอันนี้รับไปอีก สาม คะแนนด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเมนูต่อมานะครับ ก็เป็นในส่วนของการ offer ข้างล่างนี้เนาะก็จะเป็น offer อย่างเช่นทำอันนี้คือประมาณ สิบแปด นาที แต่แนะนำนะ trick นะครับทิปนะก็คือเคล็ดลับก็คือให้เราเลือก offer ที่มันมีดาวเยอะๆนะเพราะว่า offer เหล่านั้นมีคนทำเยอะนั่นเองนะแล้วก็เป็น offer ที่มันดีเนาะก็อย่างเช่นอันนี้ก็ประมาณ สิบสอง นาที ใช้เวลา สิบสอง นาทีประมาณการเนาะแล้วก็ได้รับเหรียญนะประมาณหก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ อันนี้ก็มี offer มากมายเลยทีเดียวเนาะส่วนอันนี้คือเป็น top offer เป็น offer ที่ยอดนิยมนะครับเราก็เลือกได้ตรงนี้เนาะและต่อมาคือการจัดอันดับนะครับ อันดับของคนที่ทำคะแนนเยอะนะครับ และต่อมาคือการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้ทุกคนเนาะก็กด refer friend now นะแล้วก็ไปแชร์นะไปยังเพื่อนๆของเรานะแล้วก็อันนี้ก็ในส่วนของการทำภารกิจของการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็การถอนเงินนะครับก็คือเมนูรางวัลนะ เราสามารถถอนเป็น Gcash นะแล้วก็ DogeCoin Maya นะผมเลือกเป็นในส่วนของ DogeCoin ก็เลือก DogeCoin ไป แล้วก็การถอนเงินมีตั้งแต่ หนึ่งพัน นะครับหรือ สิบ เซนตรงนี้นั่นเองนะผมก็ถอนไปนะก็เลือกเป็นในส่วนของสิบ เซนนั่นแหละนะที่ผมเคยถอนไปนะครับอ่าก็ครั้งละ สิบ เซนนะตรงนี้เนาะก็ประมาณหนึ่ง DogeCoin หนึ่ง DogeCoin กว่านะห้าสิบ เซนก็ ห้าพัน นะครับอ่าห้าพัน คะแนน หมื่น เซนเอ้ยไม่ใช่สิบ หนึ่งร้อย เซนก็ประมาณ หมื่น คะแนนเนาะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย เซนก็คือ สองหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะวิธีการถอนก็เลือกนะ หนึ่งพัน กดปั๊บเลย แล้วก็ใส่ address ของ Bitkub นะก็คือของ DogeCoin จาก Bitkub กับ Chain ของ Bitkub แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็กดคำว่า redeem นะครับตรงนี้เนาะแค่เพียงแค่นี้เองแล้วก็รอให้เงินมันฝากเข้ามานะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะสำหรับแอปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะในส่วนของการสร้างรายได้ก็มีแค่นั้นเองนะที่ผมสอนไปที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับอันนี้คือเมนูเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับ อะไรนะเกี่ยวกับบัญชีของเรา dashboard นะก็จะมีในส่วนของการถอนเงินกี่ครั้งแล้ว แล้วก็เหรียญได้รับมากี่ครั้งแล้วเอ้ไม่ใช่เท่าไหร่แล้วทั้งหมดนะและเหรียญที่เรามีอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจนะก็ลองไปลุยดังได้เลยนะไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ได้รับเหรียญจริงๆนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ